สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาดูงานเดินไฟนะครับ ก็หลังของ A5 ก็กำลังเดินไฟแล้วเดินเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาพาดูตรวจงานนะครับ ว่าสายไฟต้องดูยังไงตรวจยังไงรอยท่อทุกจุดต้องไฟต้องมา3เส้นต้องมีกาวด้วยอ่ะเรื่องพวกนี้สำคัญนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ เวลาเราติดฝ้าเนี่ยเดี๋ยวฝ้าก็จะมาติดแหละพอเวลาติดฝ้าแล้วเนี่ยก็จะไม่เห็นข้างบนแล้วว่าสายไฟเดินเรียบร้อยหรือเปล่าอะไรยังไงโอเค เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกนะครับว่าเหมาค่าแรงช่างไฟทั้งหลังนะครับ ทั้งของทั้งแรงนะ ผมเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับ ทั้งหลังนี่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ รอชมท้ายคลิปนะครับ ไปดูขั้นตอนกันก่อน ไฟบ้านหนึ่งหลังก็มีหลายจุดมากเลยนะครับ ตั้งแต่ไฟกิ่งนะครับ มี1จุด2จุด3จุดไฟกิ่งนะครับ แล้วก็มีไฟลงรถนะครับ ไฟลงรถก็4จุดแล้วเนี่ยครับ ตรงนี้เดี๋ยวมีลงรถมีอะไรนะปล่อยสายไปแล้วนะครับ มาพอเดินเข้ามาก็ มีตรงเฉลียงหน้าบ้านข้างบนนี้ก็2จุดนะครับ2จุดแล้วก็มีปลั๊กนะครับ เดี๋ยวพาไปดูปลั๊กก่อนนะครับ สังเกตดูสายไฟดีๆนะครับ สายไฟเนี่ยที่ช่างเดินมาเนี่ยต้องมี3เส้นนะเนี่ยนะครับ ปลั๊กทุกปลั๊กนะครับ ต้องมี3เส้นทุกจุดนะครับสิ่งที่ตรวจงานสังเกตง่ายๆนะอย่างของผมเนี่ยจะแถมสายทีวีให้ด้วยเดี๋ยวคือสายทีวีนะครับ ก็คือแถมจานให้นะครับ เหมือนกับว่าเอากล่องมาเสียบก็ดูได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กสวิตช์เนี่ยสวิตช์ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยปลั๊กนะครับ มี3สายนะครับ3สาย แล้วดูนะผมใช้สายแข็งนะครับ เนี่ย ใช้สายไฟสายแข็งนะครับ เนี่ย ใช้แบบอย่างโอเคเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูด้านบนนะครับเห็นไหม สายทุกจุดนะครับร้อยท่อหมดเลยนะครับคือติดแคมนะครับ ติดกิฟนะนะครับ ไม่ใช่เดินท่อเปล่าๆนะครับ ติดกิฟยึดกิฟนะครับ ยึดกิฟก้ามปูติดนะครับ ใส่ท่อทุกจุดนะ แล้วก็มีกล่องไฟทุกจุดนะครับ เนี่ยมีกล่องไฟทุกจุดนะครับ แล้วตรงไหนที่เป็นดาวไลท์นะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะเขาก็จะใส่เฟกนะครับ ไม่ใช่ปล่อยแบบสายไฟมาเดียวๆนะ ต้องมีเฟกมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย มีท่อมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ยึดกิฟยึดอะไรนะ ตรงไหนที่มีจัมมีอะไรก็ต้องใส่กล่องนะครับ ไม่ใช่จัมสดๆนะ เนี่ย งานพวกนี้นะครับ เวลาทำอะไรเสร็จเนี่ย ผมก็จะมาตรวจก่อนนะครับ ก่อนติดฝ้านะ เพราะว่าเวลาติดฝ้าไปแล้วเนี่ย ก็จะมองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงนู้นจะเป็นกล่องใหญ่นะครับ กล่องไฟรวมกันแล้วก็มาที่ตู้นะครับ ตู้ไฟนะ ตู้ไฟตรงนี้ แล้วเราก็จะมีกาวด้วยนะสำคัญนะ กาวผมจะลงดินตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับ กาวเนี่ยตอกลงดินนะเนี่ยนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ต้องเช็คก่อนนะครับ ต้องมีกาวจริงนะครับ กาวใช้ได้จริงนะครับสำคัญเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้กาวนะครับ เนี่ย สวิตช์ไฟเนี่ยครับข้างล่างเป็นปลั๊กนะครับ มาดูห้องนอน ห้องนอนไฟดาวไลท์ก็4ดวงนะครับ แล้วก็แอร์เดี๋ยวแอร์ผมจะทำไว้ทุกห้องเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาเดินตอนหลังนะดูไม่เรียบร้อยนะครับเนี่ย นะครับใครว่างๆมาดูงานก็ได้นะครับเนี่ยร้อยท่อทุกจุดนะ ครับ เนี่ยยึดแคมป์เห็นปะยึดกิ๊บยึดแคมป์เห็นปะ เนี่ยเรียงกันสวยแล้วนี่ดาวไลท์เนี่ยนะครับใส่เฟกนะครับ ปลั๊กไฟห้องนึงเนี่ยก็จะให้3ปลั๊กนะครับ3จุดนะ แล้วก็มีทีวีเนี่ยให้ทุกห้องเลยนะเนี่ยคือปลั๊กทีวีนะครับ นี่ปลั๊กไฟแล้วก็นี่ปลั๊กทีวีนะครับ ทำทีวีแถมจานให้ทุกห้องนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเหมือนกันทุกห้องเลยนะครับ นี่ก็มีแอร์มีปลั๊กมีอะไรเรียบร้อยนะครับ พอฉาบเสร็จเนี่ยไฟก็เข้าได้แหละไฟเข้าเสร็จก็ฝ้าเข้าได้แหละนะครับ อันนี้ห้องครัวห้องครัวก็จะแถมปลั๊กให้2จุดเลยนะ จุดนี้คือเอาไว้หม้อหุงข้าวไมโครเวฟอะไรพวกนี้จุดนี้ไว้ตู้เย็นนะก็คือผมคิดให้นะครับ คิดเหมือนอยู่เองจริงๆนะครับ ในห้องน้ำก็มีปลั๊กเครื่องทำน้ำอุ่นให้เลยนะครับเหมือนกับว่าไฟปล่อยเครื่องทำน้ำอุ่นให้เลยไม่ต้องเดินตอนหลังให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็หลังบ้านเนี่ยหลังบ้านก็จะ ปล่อยไฟไว้ให้แบบนี้นะครับเห็นไหมไว้ติดโคมนะครับแล้วก็ รอบบ้านเนี่ยจะมีข้างๆบ้านก็มีนะครับ ข้างโน้นก็มีนะครับ ห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ก็เหมือนห้องอื่นนะครับแต่ห้องนอนใหญ่ปลั๊กจะเยอะกว่าห้องอื่นหน่อยมีแอร์มีปลั๊ก มีปลั๊กทีวีปลั๊กอะไรห้องน้ำข้างล่างมีปลั๊กเผื่อเสียบตู้เย็น หัวนอนมีปลั๊กแล้วดูข้างบน ไอเนี่ยไอท่อของขวางเงี้ยคือทีวีนะครับ ไอท่อขวางเงี้ย ขวางทีวี นี่ ครับเดินเรียบร้อยนะครับไม่ระโยงระยาง มา โอเคประมาณนี้มาถึงเรื่องราคานะครับสำหรับเหมาหลังนี้นะไฟนะครับก็จุดเยอะเหมือนกันนะจุดเยอะน่าจะมี 70-80 จุดนะถ้านับได้นะครับไม่ได้นับด้วย ก็เหมาทั้งหลังนะครับทั้งของทั้งแรงนะครับส่วนเรื่องวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเรื่องเดินอะไรก็เหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องสายไฟเรื่องอะไรพวกนี้ก็ใช้ของห้างนะไม่ใช้ยาซากิก็จริงแต่ว่าซื้อจากโฮโบโกมโปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะยี่ห้อ THW หรือว่าอะไรนี่แหละก็โอเคนะมีมก.มาตรฐานปกตินะครับ เรื่องของนะแล้วก็พวกสวิตช์ไฟเนี่ย ก็คือเอาของพานานะครับพวกสวิตช์นะส่วนเรื่องดาวไลท์เนี่ยดาวไลท์อาจจะไม่ใช่พานานะครับ ประมาณนี้ รวมค่าแรงทั้งหมดนะครับหลังนี้นะครับอยู่ที่ 47,500 บาทนะครับ มีลงรถด้วยนะครับ เดินลงรถเนี่ยจะเดินลอยนะครับ ราคานี้คือทั้งของทั้งแรงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราซื้อเองก็มีนะ อย่างเช่นไฟซาลาเปานะครับ แล้วก็ไฟกิ่งนะครับ แล้วก็ไฟลงรถนะครับ ที่เราซื้อเอง โอเค ราคาก็ประมาณนี้ครับ